นี่คือสลามสูตรหมากฝรั่งนะคะ ยืดต่อไปขายถั่วมาก แล้วก็จะจิ้มแบบ แล้วของเสร็จนี่ก็เป็นสูตรพุดดิ้ง อันนี้ทำแบบเพื่อพุดดิ้งยาคุมะใช่ไหมลองดูนะ จิ้มได้ยังเอา นี่ก็เป็นสูตรอะไรคะ ตาจัน นี่คือสูตรขนมฟูนะคะ ขนมฟูยังไม่เสร็จสิ้นค่ะ พี่อยากให้มันเหลวกว่านี้นะคะ ขนมฟูนะคะ นี่มันก็เหลวเกินพอที่พี่อยากจะได้นะคะ ก็อย่าลืม กด subscribe กดตามนี่น้องเขาเล่นนะคะ yes ยิ้มสิ สวยใช่ไหม นี่ก็เป็นสูตรพุดดิ้งรีวิวสูตรพุดดิ้งสิ พุดดิ้งค่ะเล่นสิ เล่นพุดดิ้ง หมากฝรั่งจะไม่ให้น้องเล่นนะคะ น้องเล่นแล้วติดมือใช่ไหม โอ้ดูสิดูสิดูสิยืดยืดมาก เฮ้ยเดี๋ยวมันติดเดี๋ยวมันติดเดี๋ยวมันติด อุ้ยติดผม ติดติด อ้าว ออกแล้วนะคะ
เวลามันติดผมได้ค่ะเฉพาะกาวค่ะ
ยืดมากเลยค่ะ บ๊ายบาย